มาดูโชว์นี้กันค่ะ
Cirque du Soleil.
โชว์นี้เลยค่ะที่พวกเราจะไปดูกันเย็นนี้ เดินตึกเขาจะเชื่อมกันนะคะ เป็นเหมือนสกายวอล์กอะค่ะ มาที่ตึก เอ็ม จี เอ็ม นะคะ จากโรงแรม เดินมาเรื่อยๆ ก็จะเป็นอยู่ในตึกหมดเลยนะคะ จะเป็นร้านอาหารซะส่วนใหญ่ค่ะ แล้วก็มีอ่าเครื่องให้กดอ่าเล่นสล็อตค่ะ โชว์ที่เราจะไปดูก็อยู่ใกล้ๆค่ะ มาถึงก่อนครึ่งชั่วโมง ก็เลยมานั่งดื่มฟังเพลงรอเวลาค่ะทุกคน หมดไปหนึ่งดื่มเนี่ยค่ะ โชว์ที่เราจะมาดูอยู่ด้านหน้า นี่ก็เป็น slot machine นะคะ ชื่อโชว์ว่าคานะคะทุกคน เมื่อสิบกว่าปีแนนมาครั้งหนึ่งที่นี่ก็ดูโชว์เนี้ยค่ะ ด้านหน้าของโชว์ก็อลังการมากเลยค่ะทุกคน ตรงนี้เราก็ต้องมาตรวจตั๋วเข้างานค่ะ แล้วก็ด้านบนเขาก็จะมีเหมือนเรียกลูกค้าค่ะทุกคนเข้ามาดูโชว์ของเรานะ ประมาณนี้ มีโชว์ให้ดูหลากหลายมากเลยนะคะที่ลาสเวกัส วันนี้โชว์ของพวกเราก็หกโมงเย็นค่ะ
แค่เข้ามาก็อลังแล้วค่ะทุกคน มันต้องเป็นโชว์ที่น่าตื่นเต้นมากๆเลย
แล้วนี่ก็เป็นเครื่องประดับอุปกรณ์ที่เขาใช้ในการแสดงนะคะ เข้ามาดูบรรยากาศในสถานที่จริงด้วยกันเลยค่ะทุกคน นี่ช่วงรอผู้ชมนะคะ พอเขาเล่นแล้วคนก็คือเต็มหมดเลยค่ะ หลายๆชั้นตรงนี้ แนนจะถ่ายให้ดูได้นิดนึงนะคะ
คนจะเต็มนี่เลยแหละ
เพราะว่าพอเขาแสดงแล้วก็จะไม่อนุญาตให้ถ่ายแล้วค่ะ เขาจัดฉากภาพสีเสียงเหมือนเราอยู่ในบรรยากาศนั้นร่วมด้วยไปกับเขาเลยค่ะทุกคน โชว์นี้เขามีการแสดงที่ลาสเวกัสมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
ฟังเสียงนะอุ้ย แค่นั่งรอการแสดงก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ บรรยากาศเหมือนเราอยู่ร่วมในนั้นเลย
เริ่มแสดงแล้วค่ะทุกคน ถ่ายมาได้นิดๆหน่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตึกที่พวกแนนเข้าไปดูโชว์ ตอนนี้ออกมาแล้วค่ะ ดูก็ไม่จบ
ดูโชว์เสร็จค่ะทุกคนไปต่อไม่ไหว ขอกลับบ้านกินยานอนค่ะ หนาว หนาวมากในนั้น ไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ